ทั้งหมด 3 แบบนะฮะก็คือหนอนจิ๋วนะฮะ หนอนจิ๋ว อันแรกนี้นะครับเป็นหนอนจิ๋วนะครับ หนอนจิ๋วนะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับอันที่2นี่ก็เป็นไรนางฟ้านะฮะ โครงสร้างของไรนางฟ้านะฮะ ไรนางฟ้านี่มีอายุได้เต็มที่ถึง28วันนะครับอายุค่อนข้างจะยาวอยู่นะฮะเมื่อเทียบกับ สัตว์ชนิดเดียวกันนะฮะไรนางฟ้าหนอนจิ๋วนี่ก็นานนะหนอนจิ๋วก็ประมาณ20กว่าวันนะครับ ในส่วนที่อายุสั้นสุดจะเป็นไรแดงนะฮะไรแดงนี่อายุสั้นนะฮะในวงจรชีวิต1ตัวจะมีอายุได้ไม่เกิน36ชั่วโมงนะฮะเต็มที่ไม่เกิน48นะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่ใช้อนุบาลลูกปลากัดนะฮะ วันนี้ผมนำมาให้ดู3แบบนะฮะประกอบด้วย ลำดับแรกคือ หนอนจิ๋วนะฮะหนอนจิ๋วคือฝั่งซ้าย ฝั่งขวามือนี้นะครับหนอนจิ๋วคือฝั่งขวามือนี้ อันกลางเป็น ไรนางฟ้านะครับส่วนอันริม หลายๆคนคงรู้จักดีนะครับไรแดงนะฮะไรแดงหรือไรน้ำจืดนะครับ อาหารที่ใช้อนุบาล ปลากัดนะฮะได้ตั้งแต่ลูกปลานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ3อย่างนี้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในแต่ละอย่างนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จัก อันดับแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือหนอนจิ๋วนะฮะ ในลำดับแรกนะฮะหนอนจิ๋วนะฮะหนอนจิ๋วคืออะไรหนอนจิ๋วคือหนอนชนิดหนึ่งนะฮะจัดอยู่ในประเภทหนอนบกนะฮะ ใน ขณะที่เกิดมานะครับจะมีขนาดเล็กมากนะครับจนบางครั้งสายตาแทบมองไม่เห็นนะฮะขนาดโตสุดนะฮะโตเต็มวัยของหนอนจิ๋วจะ โตประมาณ 0.2 มิลลิเมตรนะฮะ2มิลลิเมตรประมาณนั้นนะครับ หนอนจิ๋วนะฮะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ใช้ อาหารนะฮะหรือการกินอาหารหนอนจิ๋วจะกินยีสต์เป็นอาหารนะฮะโดยธรรมชาติแล้วจะใช้กินยีสต์เป็นอาหารนะครับ หนอนจิ๋วเป็น หนอนบกชนิดหนึ่งนะฮะที่สามารถใช้เลี้ยงและอนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดได้นะฮะ ข้อดีของหนอนจิ๋วคือมีอายุค่อนข้างจะยาวนะครับซึ่งสามารถอยู่ในน้ำได้ 24-36 ชั่วโมงนะฮะโดยประมาณนะครับ ในส่วนข้อเสียนะฮะข้อเสียคือหนอนจิ๋วเนี่ยจะ มีไขมันในตัวเองเยอะนะครับ และเมื่ออยู่ในน้ำนะฮะจะจมลงก้นนะฮะจะจมลงก้นภาชนะนะครับอย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่นะฮะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือหนอนจิ๋วนะฮะลักษณะหนอนจิ๋วที่ เราจะนำไป เป็นอาหารสำหรับการอนุบาลลูกปลานะครับเห็นไหมฮะว่าลักษณะของเขาจะอยู่ก้นภาชนะนะฮะ อันนี้เป็น ภาชนะที่ผมใส่น้ำไว้นะฮะ ในส่วนของเทคนิควิธีการนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้หนอนจิ๋วอนุบาลลูกปลานะครับแนะนำว่า ไม่ควรใส่น้ำปริมาณ สูงจนเกินไปนะฮะในระดับน้ำที่ไม่ควรเกิน4นิ้วนะฮะ เพราะว่าเมื่อระดับน้ำสูงเนี่ยลูกปลาไม่สามารถที่จะว่ายลงมากินหนอนจิ๋วได้นะฮะ และอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ควรต้องระวังคือเวลาเราปาดอาหารหรือปาดหนอนจิ๋วในบ่อเลี้ยงในบ่อเพาะหรือที่เราใช้เพาะนะฮะ เราไม่ควรปาดลึกจนกระทั่งไปโดนอาหารที่ใช้เลี้ยงหนอนจิ๋วนะฮะเพราะตรงนั้นจะมีพวกแป้งและยีสต์ติดไปด้วยนะฮะในส่วนนี้จะทำให้น้ำเน่าเสียง่ายนะครับในส่วนนี้ข้อควรระวังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เลือกใช้หนอนจิ๋วในการอนุบาลนะฮะ ข้อดีนะฮะของหนอนจิ๋วคือราคาถูกนะฮะ ราคาถูกทำง่ายหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะปัจจุบันนี้ในเน็ตใน Facebook ก็มีขายนะฮะกระปุกหนึ่งเล็กๆก็ประมาณ 20-30 บาทราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะฮะ เพียงแต่การนำมาใช้นะฮะต้องข้อควรระวัง แล้วก็อีกหนึ่งข้อควรระวังก็คือไม่ควร ให้หนอนจิ๋วในระยะยาวๆนะฮะเพราะว่า เจ้าหนอนจิ๋วเนี่ยเขามีไขมันสูงในตัวเองนะฮะ ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อปลาได้นะฮะควรให้อยู่ประมาณ 7-10 วันนะฮะเต็มที่ไม่เกิน14 วันนะฮะแล้วควรสลับกับอาหารอื่นๆบ้างนะฮะเพราะว่าถ้าให้แต่หนอนจิ๋วอย่างเดียวเนี่ยการเจริญเติบโตของปลาก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ เอาละฮะ หลังจากที่เรารู้จักหนอนจิ๋วนะฮะในลำดับต่อไปนะฮะมารู้จักกับ ไรนางฟ้านะครับไรนางฟ้า ไรนางฟ้านะฮะ จัดลักษณะเขาโครงรูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับไรทะเลหรืออาร์ทีเมียนะครับเพียงแต่ไรนางฟ้าไม่มีเปลือกนะฮะไรนางฟ้าไม่มีเปลือก ขนาดเมื่อแรกเกิดจะมีขนาดเล็กมากนะฮะจนบางครั้งสายตาแทบมองไม่เห็นนะฮะ ขนาดโตเต็มวัยของไรนางฟ้าจะอยู่ประมาณ 1-3 เซนติเมตรนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ไรนางฟ้าเป็น อาหารที่ใช้อนุบาลลูกปลานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็อนุบาลได้ตั้งแต่ แรกเกิดนะฮะ ในอายุการอนุบาลนะฮะไรนางฟ้าสามารถใช้อนุบาลได้ถึงปลาอายุ ถึง15วันถึง1เดือนได้นะครับเพราะว่าไรนางฟ้าเขาจะมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ อายุโดยเฉลี่ยของไรนางฟ้าก็นานพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น ไรนางฟ้าที่ผม ได้ทำการ ฟักไว้นะฮะ12 ชั่วโมงนะครับ ในพื้นด้านล่างนะฮะจะเห็นพื้นขาวๆขาวๆนั่นคือไข่ที่ยังไม่ฟักนะฮะในส่วนไรนางฟ้าก็คือที่ว่ายๆอยู่กลางจอที่เพื่อนๆเห็นนะฮะอันนี้จะเป็นไรนางฟ้านะครับ ตัวจะเล็กนะฮะตัวจะเล็ก วิธีการนำไรนางฟ้าไปให้ลูกปลาแรกเกิดนะครับ ก็ สามารถตักไปให้ได้เลยนะครับเพราะไรนางฟ้านี่ ว่ายน้ำนะฮะว่ายอยู่กลางน้ำผิวน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถตักให้ ปลาแรกเกิดได้เลยนะครับเราสามารถใช้อนุบาลได้นะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นที่นิยมนะฮะทำง่ายมีขายใน Facebook แล้วก็มีขายในเน็ตโดยทั่วไปนะฮะ แต่ขีดจำกัดของไรนางฟ้าคือ ราคาค่อนข้างสูงนะฮะเมื่อเทียบกับอาหารอื่นๆนะฮะ ไรนางฟ้ากับอาร์ทีเมียนี่ราคาค่อนข้างสูงนะครับในปริมาณ ที่เรานำมาใช้นะครับ ข้อควรระวังในการใช้ไรนางฟ้าก็ไม่มีนะครับทีนี้ก็ไม่มีตรงนี้ในข้อควรระวังเพียงแต่ว่าไรนางฟ้าเขามีการเจริญเติบโตขึ้นทุกวันนะฮะถ้าหากว่าการใช้ไรนางฟ้าเพื่อการอนุบาลลูกปลานะครับ ควรจะต้องมีพ่อปลานะฮะควรจะต้องมีพ่อปลาในบ่อนั้นควรมีพ่อปลาด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะเขามีเจริญเติบโตได้ถึง 1-3 เซนติเมตรนะครับการเจริญเติบโตของเขานะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาโตไปเรื่อยๆลูกปลาไม่สามารถกินได้จะกินไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีพ่อปลาไว้ในบ่อนะฮะจะช่วยให้สามารถ ควบคุมจำนวนการโตของไรนางฟ้าได้นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับสำหรับการอนุบาลลูกปลานะฮะหรือใช้เพาะเลี้ยง สำหรับใครที่ หาอาหารอย่างอื่นไม่ได้นะฮะไรนางฟ้าก็ทำง่ายทำไม่ยากนะครับ เอาละในลำดับที่3นะครับที่ผม ให้ดูในวันนี้นั่นก็คือไรแดงนะฮะ ไรแดงคืออะไรนะฮะเรามารู้จักไรแดงกันก่อนนะฮะไรแดงคือแพลงก์ตอนสัตว์ชนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่ง เหมาะในการใช้เพาะเลี้ยงและอนุบาลลูกปลานะครับ ขีดจำกัดของไรแดง ในการใช้อนุบาลลูกปลาไม่มีนะครับ ขนาด เมื่อแรกเกิดของไรแดงจะเล็กมากนะครับประมาณ 0.02 มิลลิเมตรนะครับ ขนาดที่เล็กสุดของไรแดงนะครับประมาณ 0.02 มิลลิเมตรนะขนาดแรกเกิดขนาดไรแดงโตเต็มวัยนะฮะโดยปกติเฉลี่ยแล้วที่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่โตมากนะครับ การใช้ไรแดงอนุบาลนะฮะสามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดนะฮะจนกระทั่งปลาโตนะฮะขีดจำกัดในการใช้ไรแดงไม่มีนะครับเราสามารถให้ได้ตลอด ในส่วนของข้อเสียก็คือทำการเพาะเลี้ยงยากนะฮะในหลายพื้นที่ก็ราคายังสูงอยู่นะฮะ อย่างในเขตจังหวัดระยองที่ผมอยู่นะฮะไรแดงแพงมากๆนะฮะกิโลนึงประมาณ300 บาทนะครับ ซึ่งสาเหตุที่แพงเพราะว่าเนื่องด้วยเราเป็นเขตอุตสาหกรรมนะฮะ ตามแหล่งธรรมชาติของเราจะพบเห็นได้น้อยมากนะครับ ทีนี้วิธีการนำไปให้ ปลานะฮะสำหรับไรแดงเราก็สามารถตักไปให้ได้เลยนะครับ ไม่มีขีดจำกัดไม่มีข้อเสียใดๆนะฮะจะตักมากตักน้อยแล้วแต่เพื่อนๆจะมีสะดวกนะฮะ ในส่วนการเพาะเลี้ยงทั้งหมดทั้งมวลนะฮะการอนุบาล หรือการเพาะเลี้ยงปลานะฮะอาหารที่ดีที่สุดนะฮะ คือไรแดงนะครับไม่มีดีกว่านี้แล้วนะครับในการใช้อนุบาล ถ้าหากว่าใครสามารถทำการเพาะเลี้ยงได้นะครับไรแดงนี่เป็นสิ่งจำเป็นนะฮะแล้วประโยชน์มากนะฮะโปรตีนสูงปลาเจริญเติบโตไวนะครับสำหรับไรแดง ฮะก็เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมที่สุดในการใช้เพาะเลี้ยงนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาเสนอเพื่อนๆนะฮะทั้งหมด3แบบนะฮะก็คือหนอนจิ๋วนะฮะ หนอนจิ๋ว อันแรกนี้นะครับเป็นหนอนจิ๋วนะครับ หนอนจิ๋วนะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับอันที่สองนี่ก็เป็นไรนางฟ้านะฮะ โครงสร้างของไรนางฟ้านะฮะ ไรนางฟ้านี่มีอายุได้เต็มที่ถึง28วันนะครับอายุค่อนข้างจะยาวอยู่นะฮะเมื่อเทียบกับ สัตว์ชนิดเดียวกันนะฮะไรนางฟ้าหนอนจิ๋วนี่ก็นานนะฮะหนอนจิ๋วก็ประมาณ20กว่าวันนะครับ ในส่วนที่อายุสั้นสุดจะเป็นไรแดงนะฮะไรแดงนี่อายุสั้นนะฮะในวงจรชีวิต1ตัวจะมีอายุได้ไม่เกิน36ชั่วโมงนะฮะเต็มที่ไม่เกิน48นะฮะ เต็มที่ไม่เกิน48นะครับในการมีชีวิตของไรแดงต่อ1ตัวนะครับวงจรชีวิต ก็ เลือกฮะเลือกนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะฮะ หรือสะดวกแบบไหนให้นำไปใช้แบบนั้นได้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ แต่ต้องการขุนให้ปลาโตไวต้องไรแดงนะครับตรงนี้จำเป็นแต่ต้องการอนุบาลลูกปลาให้รอดพ้นในช่วง2 อาทิตย์แรกนะฮะที่ปลาหลายๆคนจะร่วงก็สามารถใช้หนอนจิ๋วหรือไรนางฟ้าได้นะครับสำหรับใครที่หาไรแดงไม่ได้หรือไม่สามารถทำการเพาะเลี้ยงไรแดงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเพาะเลี้ยงไรแดงได้ทุกอย่างจะง่ายขึ้นและ ปลาก็เจริญเติบโตดีขึ้นนะครับเพราะว่าไรแดงโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็ใช้เลี้ยงปลาได้ ตั้งแต่แรกเกิดยันปลาโตเลยครับ เอาละวันนี้ก็มาให้ความรู้สาระนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ในการเพาะเลี้ยงปลานะครับ ก็ให้ความรู้สาระเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย